นะคะไม่ต้องกังวลปรากฏว่าในปัจจุบันนี้หนึ่งก็ไม่มีสองก็ไม่มีเป็นไปได้ไหม ทั้งชีวิตมีตัวคนเดียวไม่มีญาติเลยนะคะไม่รู้เกิดมาได้ยังไง ค้ำตัวเองแล้วไปเลยค่ะ แต่ต้องพิสูจให้ได้ก่อนนะว่าหนูเป็นคนไม่มีญาติเพราะเราเจอมานะคะมีเคสที่บอกไม่มีญาติเราหาญาติให้ จนเจอนะคะยังไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องกลัวหรอกมีคนตรวจสอบให้คุณเสร็จนะคะเสร็จแล้วพอได้ทุนกพทำสัญญาเสร็จสิ่งที่คุณจะได้คืออะไรคะเตรียมตัวเรื่องภาษาค่าวีซ่าอะไรกพจัดทำให้หมดนะคะไปทำพาสปอร์ตเราก็ทำให้คุณหมดค่าใช้จ่ายประจำเดือนคุณได้เลยหลังจากถ้าคุณเดินทางไปเมืองนอกแล้วก็ได้ค่าใช้จ่ายประจำเดือนค่าเล่าเรียนเราจ่ายให้ค่าประกันสุขภาพจ่ายให้หนังสืออุปกรณ์ค่าขนของกลับไทยเพื่อเพื่อมั่นใจว่าหนูกลับ นะคะแล้วตั๋วเครื่องบินไปแล้วกลับนะคะแต่ขณะที่ก่อนเดินทางสิ่งที่หนูจะได้คืออะไรไปซื้อคอมพิวเตอร์เราให้เงินเหมาจ่าย ห้าหมื่น บาท หนูจะซื้อหมื่นเดียวก็เรื่องของหนูเข้าไปที่นู่นหนูก็ใช้ไม่ได้ เพราะมันไม่อัปเดตนะคะเราให้ห้าหมื่นหนูจะซื้อเท่าไหร่เรื่องของหนูซื้อเออซื้อไปเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายขึ้นอยู่กับประเทศหนูจะมีสิทธิ์ได้ตั้งแต่สามหมื่นถึงห้าหมื่นบาท อย่าลืมว่าหนูได้เงินไปสามเท่าเริ่มคูณละ อย่าลืมนะคะถ้าหนูไม่กลับมาชดใช้คูณกันไปเลยสามเท่ารับไปหมื่นหนึ่งก็คือเท่าไหร่แล้วคะ โอ้โหแต่ถ้าชีวิตนี้หนูมั่นใจรับไปเลยเขาให้เท่าไหร่รับเท่านั้นนะคะอย่าลืมนั่นคือวิธีการดูเงื่อนไขการชดใช้ทุนนี่ก็คือว่าหนูไปเรียนสิบปีกลับมาชดใช้ยี่สิบปีถ้าเกิดสมมติว่าหนูผิดสัญญาการใช้ทุนปีที่หนึ่งหนูใช้ไปสองล้านปีที่สอง หนึ่งล้านนะคะปีที่สองถึงปีที่เก้าหนูใช้ไปหนึ่งล้านอย่างละหนึ่งล้านหนึ่งล้านเป็นเท่าไหร่แล้วคะเก้าล้านปีแรกใช้ไปสองล้านสิบล้านสิบเอ็ดล้านคูณสามเท่ากี่ตังคะ โอ้โห อนาคต สามเท่านะคะอย่าลืมถ้าเกิดแต่สมมติว่าหนูไม่เอาหนูหนูอยากจะกลับมาชับใช้ชาติมากคือพี่ชอบมากเลยนะเวลาสอบสัมภาษณ์เด็กนักเรียนทุนเราจะให้เขียน ทำไมหนูอยากรับทุนกพ พอเขียนเสร็จในกระดาษทุกคนจะตอบเหมือนกันหมดเหมือนเป็น pattern เข้าในห้องสอบกรรมการสัมภาษณ์ก็จะตอบ pattern เดียวกันหมดคืออะไรคะ กลับมารับใช้ชาติ หนูรักชาติค่ะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าส่วนใหญ่ที่ตอบอย่างนี้นะพอไปเมืองนอกปุ๊บความรักมันหดหายหรือไงก็ไม่รู้มันลดลงมันถูกบั่นทอนนะคะงั้นถามตัวเราเองก่อนว่าจะเอาสองเท่าหรือสามเท่า นะคะถามให้ดีก่อนนะเพราะว่านี่เราเปิดใจอันนี้ก็คือ funding นะคะทีนี้ทุนกพต่างจากพสวทนี่บอกให้รู้คือบอกทางเลือกให้หนูเลือกเด็กบางคนเก่งเคยสงสัยไหมคะไอเด็กเก่งมันก็เก่งจริงๆเลยเนาะมันได้ทุนก็ได้ทุนตลอดชีวิตเลยนะถูกไหมไอ้บางคนได้มันก็ได้จริงๆเลยได้ทุนกพแล้วยังไปได้ทุนคิงได้ทุนของอะไรอะเอ่อฟูไบต์นะคะได้ทุนบ้าบอรู้สึกว่ามันได้มันได้หมดเลยทั้งชีวิตนี้ พี่เป็นทางเลือกให้หนูนะถ้าสมมติหนูได้ทุนกพกับพสวทอย่าเลือกทุนกพเด็ดขาด นี่บอกให้รู้เลยนะข้อมูลทุนกพชดใช้พี่บอกแล้วว่าหนูไปเรียนสิบปีชดใช้ยี่สิบปี ทุนพสวทหนูไปเรียนสิบปีไปด้วยกันกับเด็กกพเดินไปด้วยกันนี่แหละนะคะจบกลับมาด้วยกันหมดพสวทชดใช้สิบปีแล้วเลิก อะไรก็ตามที่เกินสิบปีพสวทให้ตัดทิ้งแล้วชดใช้แค่สิบปี นี่คือพี่ถึงบอกเนี่ยมันเป็นทางเลือกหนูมีสิทธิ์ที่จะเลือกถามได้เลยนะคะกพไม่ปิดบังข้อมูลหรอกนะคะเสียดายเด็กก็เสียดายแต่มันเป็นทางเลือกของหนูเพราะฉะนั้นเด็กสองคนมาด้วยกันนะคะถามว่าคนหนึงเป็นพสวทอีกคนนึงเป็นทุนกพทำไมชดใช้เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทุนนั้นๆเป็นคนกำหนด ทุนกพหนูต้องกลับมายี่สิบปีแต่พสวทพอชดใช้คำนวณมาแล้วเกินสิบปีสมมติหนูต้องชดใช้ประมาณสิบห้าปีเขาบอกแค่หรือเด็กคนใดก็ตามไปเรียนก็ต้องชดใช้เขาสิบปีหนึ่งวันตัดเหลือสิบปี หนึ่งวันนั้นทิ้ง นะคะเพราะฉะนั้นเป็นทางเลือกนี่คือบอกทางเลือกให้หนูทราบจะได้เลือกไม่ต้องมาเลือกทุนกพก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเพราะเป็นสิทธิ์ของน้องเองที่น้องจะเลือกนะคะทีนี้พี่ต่อให้ใครคะเนี่ย
ก็นอกจากนั้นนะคะที่จะหลีกเลี่ยงการได้รับทุนโดยที่ไม่ต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลย ไม่ต้องผูกมัดไม่ต้องอะไรกับเราเลย แล้วเรายังได้ประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็น research assistant นะคะ หรือว่า teaching assistant ก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นให้ตอนนี้ก็คือ funding us study dot com หรือ dot org นะคะ ก็เหมือนกัน จะมี list ของทุนการศึกษาทั้งหมดเป็น scholarship assistantship นะคะ ที่มีอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา นะคะ แบ่ง list เป็นหลาย ๆ อย่าง แต่ส่วนมากคือแบ่งเป็นแบ่งเป็น major นะคะ แล้วก็หรือว่าสาขาวิชาที่เรียน เว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาเว็บไซต์นะคะ ออพอเราเข้ามาที่ funding us study dot com แล้วเนี่ย เราก็มาคลิกตรงนี้ search by เนื่องจากเราจะเรียนเลือกรู้สาขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็คลิกเข้าไปเลย จริง ๆ มันมีสำหรับทั่วโลกนะคะ ถ้าน้องจะเลือกอสมมุติจะไปเรียนทุนที่มีให้สำหรับประเทศจีน แล้วก็คลิกอันแรก คลิกอันแรกก็จะเป็น region หรือ country นะคะ หรือว่าจะอยากจะหาโดย sponsor name ว่าจะเป็น Fulbright อะไรเงี้ยน้องคลิกเข้าไป แต่ที่ หลักๆ แล้วเนี่ยคือทุนที่มีในสหรัฐอเมริกาก็คือจะคลิกจากหาจากทางด้าน area of study นะคะ ก็คลิกเข้าไป แล้วเขาก็จะถามว่าในประเทศไหน แล้วก็เลือกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะถามว่า area of study คือสาขาวิชาที่จะเรียนล่ะอะไร เนื่องจากให้เลือกทางตามสาขาวิชาที่เรียน ยกตัวอย่างสาขาวิชาที่เรียนก็คือ business and management นะคะ ว่าเอ๊ะมันมีทุนอะไรบ้างที่ มีให้อยู่นะคะสำหรับการเรียนสาขานี้ในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ก็ลอง คลิกเข้าไปดูนี้ก็จะมีทุกสาขาวิชาที่เรียนอย่างที่พี่แอนบอกคือ A ถึงตัว Z C ตัว Z นะคะ แล้วก็จะขึ้นทุนมาให้เลย จะมีทุน Asia Pacific Leadership Program เอ พี แอล พี นะคะ East West Center อันนี้ก็จะเป็นทุน East West Center เนี่ยจะเป็นทุนที่ ไอ ไอ อี เองเนี่ยดูแลอยู่ด้วย ก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือเข้าไปดูใน ไอ ไอ อี ไทย ดอท ออร์ก ก็ได้นะคะในเว็บไซต์ แล้วก็แต่ว่าจำกัดก็คือว่าไปเรียนที่ University of Hawaii นะคะที่ที่ Manoa ที่ เกาะใหญ่ของเขาอะนะคะที่ฮาวาย แล้วก็จะมีทุนอื่นๆเนี่ยก็จะมี Berkeley College uh, International Student Scholarship ก็เข้าไปดูได้ list ลงมาเลื่อนลงมาก็จะเข้าไปดูได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ uh, financial aid ก็คือว่าอยากจะบอกว่ามันจะทุนแต่ละทุนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันหมด ก็คือว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ให้เต็มหมดทุกทุนนะคะ บางทุนก็จะเป็นทุนลดค่าใช้จ่าย มีตั้งแต่ ห้าร้อย เหรียญมากจนกระทั่งถึง waive ค่าเล่าเรียนทั้งหมดทั้งเทอมนั้นนะคะ อย่างที่แอดได้เนี่ยแอดก็ได้ waive ค่าเล่าเรียนทั้งหมดของเทอมนั้น ทั้ง สอง ปีนะคะ ทั้งทั้งเทอมเลยก็คือ waive ค่าเล่าเรียนไป แปดพัน เหรียญอะไรเงี้ยสองปี ก็ปีหนึ่งมันเท่าไหร่ละหมื่นหกแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ยังได้ ถ้าเป็นทุนบางอย่างที่เขาตั้งขึ้นมา Global Award Assistantship หรือว่าจะเป็น Research Assistantship อะไรพวกนี้นะคะ หรือเป็น Graduate Assistant นะบางทีเขาจะให้ค่าใช้จ่ายเราด้วยเนื่องจากเราทำงานแลกกับเขานะคะ การทำงานในที่นี้ก็คือการทำงานเป็นผู้ช่วยอาจารย์ทำ Research หาข้อมูลทำวิจัยหรือช่วยสอน อย่างที่ทำเนี่ยก็จะได้เป็นทุนเขาเรียกอะไรนอกจากค่าเล่าเรียนได้ waive ไปหมดแล้วเนี่ยก็ได้อีก ห้าพัน เหรียญต่อเทอมนะคะ เเป็นค่าใช้จ่ายก็รวม housing ของเราไปด้วยก็คือค่าใช้จ่ายทางเขาเรียกว่าอะไรอะที่อยู่ที่กินค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถามว่าเหลือไหมก็เหลือนะคะ เหลือเหลือเยอะทีเดียว ก็ cover ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสมัครตอนแรกเนี่ยสมัครไปแล้วเรายังไม่คือเราอาจจะไม่ไม่ตรงตาม requirement นั้นๆ แล้วเราทำให้เราเนี่ยยังไม่สามารถรับทุนเต็มได้ตั้งแต่ตอนแรกที่เราสมัครเข้าไปถูกป่ะเวลาเราสมัครเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีในในใบสมัครก็จะมีเขียนว่าจะขอรับทุนไหมหรือว่าเขาจะพิจารณาทุนให้ฟรีอะไรเงี้ยเขาจะพิจารณาอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ในตอนนั้นอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ เวลาเราไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเรียนจบหนึ่งเทอมแรกหรือว่า semester แรกแล้วเนี่ยถ้าเกรดเฉลี่ย สาม ขึ้นไปมีสิทธิ์ที่จะสมัครได้รับทุนเป็น graduate assistant นะคะ ก็คือสมัครเป็น graduate assistant ก็คือผู้ช่วยอาจารย์นั่นเอง ผู้ช่วยอาจารย์ทำอะไรก็อาจจะดูในเรื่องของเตรียมการเรียนการสอนนะคะทำเอ่อ journal นี้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้มีทุนเป็นส่วนลดค่าเล่าเรียน ก็อย่างที่บอกก็อาจจะได้ถึง waive ค่าเล่าเรียนทั้งหมดเลย แล้วก็มีค่าใช้จ่ายส่วนส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมให้ด้วย แต่ก็จะต้อง complete เทอมแรกเรียนจบเทอมแรกเทอม semester แรกก่อนนะคะ แล้วก็เกรดเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สาม ซึ่งได้อยู่แล้วแน่นอนไม่มีปัญหา การไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือจริงๆไปเรียนต่างประเทศเรียนที่อื่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่ ที่ คนหลาย ๆ คนน้องๆหลาย ๆ คนคิดกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย มีความสนใจใส่ใจในการหาข้อมูลมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันจะชนะกันก็คือหนึ่งก็คือองค์แงอยู่แล้วเรื่องโชคใช่ไหมคะสองก็คือเรื่องที่ว่าเรารู้ข้อมูลเพื่อนไม่รู้ข้อมูลอะจบมาครุศาสตร์จุฬาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้เรื่องทุนการศึกษาเหมือนที่รู้วันนั้นนะวันนั้นที่สมัครทุนนั้นนะคะ ที่เขาประกาศอยู่ที่ ไอ ไอ อี วันนั้น รับรองเลยคงไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันก็จะมีคู่แข่งเยอะแยะมากมาย ที่โปรไฟล์สูงกว่าเราเขา require สามจุดห้า จี แพค สี่ ปีใช่ไหมคะ ได้ สามจุดห้าเจ็ด แล้วคนที่ได้ สามจุดหก ล่ะเต็มเลยนะคะ ก็อาจจะอดไป ก็อาจจะได้เรียนในเมืองไทยต่อไป หรือจะไปในทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อมันแตกต่างกันที่แน่นอนโชคที่แอดบอกแล้วก็คือโอกาส ก็คือเราจะต้องแสวงหาโอกาสนั้นเองมันโอกาสมันก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆ อย่างที่พี่ๆสี่คนเนี่ยมาให้ข้อมูลกันนะคะ เราก็จะต้องหาข้อมูลเองด้วย อย่างเงี้ยตอนนี้ก็รู้อยู่แล้วเว็บไซต์ไหนที่จะมีประกาศเรื่องทุนของทางกพเองก็มีนะคะ โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จี โอ ก็ government นะคะ แล้วก็ funding u s study dot org นะคะ .org หรือ .com ก็ได้ มันก็ลิงก์ไปที่เดียวกันนั่นเอง ก็เพื่อให้ข้อมูลทุนทั้งหมดที่มีอยู่จะเป็นบางส่วน ทุนก็จะแยกเป็นแบบสำหรับนักเรียนเอเชีย นักเรียนผู้หญิงอย่างเดียวอะไรเงี้ย มันจะมีแบ่งแยกออกไปอีก